ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการยิงหัวปืน Desert ระยะจูกนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูเทคนิคหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมของผมก็อย่าลืมชมคลิปของผมให้จบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดตั้งค่าแล้วก็ Dpi ด้วยนะครับ ดาฟาเบท เกมยิงปลารวยได้จริง เริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท เกมกีฬา อีสปอร์ต คาสิโน สล็อต หรือบาคาร่า เกมหวย มีครบทุกการลงทุน ดาฟาเบท เว็บตรงมั่นคงปลอดภัย สนใจ แอดไลน์ S K I S S M E แปดแปด ย้ำว่ามีแอดด้านหน้า หรือสนใจกดลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ก็โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปสอนนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้หาคลิปเพราะผมมา ไปไม่ว่างนะทุกคนนะ ก็เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการตั้งค่ากันก่อนนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ การตั้งค่าของโทรศัพท์นะ สมมุติว่าของโทรศัพท์ใครแบบลื่นๆแบบแรงๆนะครับ ผมแนะนำให้ปรับเป็นขั้นสูงแล้วก็ นี่นะใช้ไอ้ขั้นสูงเลยนะครับ ทุกคนนะ อ่า แล้วก็การตอบสนองก็เหมือนเดิมนะครับร้อยหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ส่วนปุ่มยิงนะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ บางครั้งก็ปรับแล้วแต่ถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ก็ที่สำคัญคือวิธีการลากและวิธีการวางเป้านะครับ ทุกคนนะ ก็เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะครับ ทุกคนนะ ผมก็จะไปสอนทันทีเลยไป ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในการในโหมดสอนกันเลยนะครับ ทุกคนนะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนหาปืน Desert มาสักหนึ่งกระบอกนะครับ ทุกคนนะ อ่า คือผมจะบอกก่อนเลยนะครับ มันเวลาการยิงนะครับ มันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์แต่ละคนนะครับ ว่าของใครลื่นกว่าของใครไม่ลื่นนะครับ ทุกคนนะ อ่า เวลาเขายิงโดนก็จะไปโทษว่าเครื่องเขาดีอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ทุกคนนะ มาเลยเข้าเรื่องกันเลยครับ ก็ ผมสูตรนี้คือผมจะใช้เป็น A สูตรตัว J นะครับ เวลาการยิงระยะจูบนะครับ ระยะจูบนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นตัว J นะครับ สูตรตัว J นะ สูตรตัว J ยังไงนะครับ คือให้เราทำการยิงแบบนี้นะครับ ตัว J นะครับ ให้เราม้วน ม้วนปุ่มยิงนะครับ ให้ให้เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนนะ อ่า ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทำเป็นตัว J ทำเป็นสะพานแบบนี้นะ ทุกคนนะ อ่า ฝึกจนชินนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ถ้าฝึกชินแล้วก็ลองยิงแบบเป้านิ่งก่อนนะครับ ทุกคนนะ ยิงแบบเป้านิ่งให้ใช้เป็นสูตรตัว J ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนนะครับ ทุกคนนะ อ่า เห็นไหมครับ ฝึก ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะ ฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอามาใหม่ คือระวังเป้าไว้ตรงนี้นะ ข้างๆ ข้างๆศัตรูนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ทำการลากแบบตัว J นะครับ ทุกคนนะ อ่า คิดภาพออกใช่ไหมครับ ให้เราวางเป้าไว้ประมาณหัวศัตรูนะครับ ให้เรา แล้วก็ทำการลากแบบตัว J นะครับ ทุกคนนะ แบบนี้นะ อ่า เห็นไหมครับ ลากแบบตัว J นะครับ คือสูตรนี้ทำง่ายๆเองนะครับ ทุกคนนะ เวลาจะเอาไปยิงระยะจูบระยะจูนะครับ ระยะไกลก็ยิงได้นะครับ ทุกคน อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่อ่า สมมุติว่าทุกคนฝึกชินแล้วก็ให้เราทำการกระโดดแบบว่าจะยิงแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบเท่ๆแบบให้สาวดูนะทุกคนนะ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะสูตรตัว J นะครับนี่นะครับ คือผมก็ไม่ได้ยิงโดนอะไรแบบเว่อร์ๆกันนะครับ ทุกคนนะ บางครั้งผมก็ยิงไม่ติดนะครับ บางครั้งก็ยิงติดนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ ก็ใครอยากเอาเทคนิคระยะจูบใช้ตัว J สูตรตัว J ก็นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบก่อนไปแล้วกันครับ ทุกคนนะ ให้เราทำการวางเป้าไว้ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ วางเป้าไว้ใกล้ๆหัวศัตรูที่สุดนะครับ ก็แล้วก็ทำการลากแบบตัว J นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอ้าว อีกเทียไม่ติด โอเคครับ ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ละครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจหนึ่งดีๆจาก ทุกคนด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นี่นะคลิกเข้ามาอันแรกเลยนะ แล้วก็ปุ่มเมาส์ ปุ่มเมาส์เนี่ยไอ้เนี่ยเปิดไว้ตลอด นี่ก็ เป็นกระต่ายหมดเลยนะครับ ทุกคนนะ ก็ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ทุกคนนะ แล้วก็ วินาทีเนี่ยแปดวินาทีเนี่ย บางคนจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทุกคนนะ ไอ้นี่ผมว่ามันเกี่ยวอยู่นะ เวลาหันหน้าจอแล้วมันเร็วแล้วมันลื่นนะทุกคนนะ ไอ้นี่นะสำคัญอยู่นะแปดวินาที แล้วก็ ขีดนะครับ ขีดจำกัดการเคลื่อนที่เนี่ย นี่นะครับ อ่า หมดยังวะ อันนี้นะ แล้วก็ ปุ่มการควบคุมสวิตช์นะครับ ทุกคนนะ การควบคุมสวิตช์นี่ระยะเวลาสแกนนี่ห้าวิ เกี่ยวไหม อันนี้คิดว่าเกี่ยวไหม แล้วก็รอบเนี่ย เจ็ดรอบนะครับ ไม่รู้อะผมปรับเป็นแบบนี้นะ ทุกคนนะ แล้วก็การลื่นไหลของ เคอร์เซอร์นะครับ ทุกคนนะ เนี่ยนะ ผมจะปรับเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะปรับ เท่านี้ก็ได้นะ ทุกคนนะ แต่ผมปรับหนึ่งร้อยยี่สิบเลยแหละ อ่ะ ถามว่าปรับแม่นยำแล้วก็เพิ่มรายละเอียดได้ไหม ได้ครับ แล้วแต่ถนัดของทุกคนเลย ถ้าสมมุติว่าเอาแบบของผมไปตั้งค่าแล้ว แต่ว่ามันยิงหัวยากแล้วก็ลองมาเปลี่ยนตรงนี้ดูนะทุกคนนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ แบบว่ามันเข้าหัวง่ายมัน ใช้ได้อะไรประมาณแบบนี้นะครับทุกคนนะ ลองเอาไปปรับกันดูนะ